เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดต่อวิดีโอผ่านโปรแกรม VN นะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ สีขาวๆเขียนว่า VN นะครับ เข้าไปเลยครับ เข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ หน้าโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ New Project นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอในเครื่องของเรานะครับ อันนี้จะเป็น Stock แล้วก็มี Subtitle ให้เลือกด้วยนะครับ ให้เรามาเลือกวิดีโอก่อนนะครับ สมมุติผมต้องการวิดีโอ 2 อันนี้ เราสามารถเลือกได้พร้อมกันเลยนะครับ ก็กดลูกศรนะครับ หลังจากนั้นวิดีโอก็จะเด้งเข้ามาในหน้าตัดต่อนะครับ อธิบายเป็นอย่างนี้นะครับ แท็บล่างสุดก็คือวิดีโอ แล้วก็เสียงนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับเป็นรูปภาพนะครับ อันที่4เป็นตัวอักษร แล้วก็อันบนสุดก็คือเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อน นี่คือวิดีโอที่ผมเลือกลงมานะครับ เป็น2แท็กนะครับ แท็กละประมาณ 6 วิ แล้วก็ 11 วินะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่ตัวอักษรก่อนเลยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้านี้นะครับ ตรงที่เขียนว่าตัว T นะครับ T บวก ให้กดเข้าไป ให้เราเลือกนะครับ จะเป็น Title หรือว่าจะเป็น Title Template ก็หมายความว่าอันเนี้ยจะเป็น Title ที่เขาสร้างไว้ให้เราแล้วนะครับ สมมุติผมเลือกอันนี้แล้วกัน มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ เราก็สามารถที่จะปรับขยับได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามา edit คำใหม่นะครับ เป็นคำที่เราต้องการ สมมุติผมเลือกที่จันทบุรีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ย่อนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ เราจะอยู่หัวสุด อยู่ตรงกลาง อยู่ข้างล่างนะครับ ผมเลือกไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับ เราอยากจะใช้ทั้งคลิปเลยก็ให้เลือกมาให้สุดคลิปเราเลยนะครับ เวลาเล่นเขาก็จะเล่นไปจนสุดนะครับ สมมุติผมเล่นนะครับ ก็จะเด้งมาไปเรื่อยๆจนหมดคลิปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน อันนี้เป็น ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง จะมีคำว่า template นะครับ อันนี้เราสามารถเลือก template ในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครที่นึกไม่ออกนะครับ มาใช้อันนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งมี เยอะมากนะครับ ก็สามารถไปเลือกกันได้นะครับ หรือว่าจะ ปรับแต่งเองก็ได้นะครับสำหรับฟิลเตอร์ อันนี้เป็น speed ความเร็วนะครับ เลือกกันได้ ต้องการความเร็วช้า ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น split ก็คือตัดนะครับ อันนี้จะเป็น วิดีโอนะครับ เราสามารถมาเลือก trim ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้ นี่ครับ ผมแนะนำประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เสียงเพลงนะครับ ให้เรา เลือกได้นะครับ เขาก็จะมีเพลงให้ หรือว่าใครที่มีเพลงของตัวเองนะครับ ก็ มาเลือกใน My Music นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปสอนเอาเพลงลงไว้ในสต็อกแล้วกันนะครับ สมมติผม ได้คลิปวิดีโอแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ผมอยากจะใส่ ลูกเล่นข้อความเพิ่มอีกนะ ก็กดบวก ตรงนี้เราเลือกเป็น สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะเป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น background ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วแต่วิธีการตัดต่อของเรานะครับ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์งานตัดต่อของเราได้นะครับ ใครที่อยากจะได้ลูกเล่นนะครับ หรือว่าอยากจะได้ข้อความ ต่างๆนะครับ เราสามารถมาเลือกในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยนะครับ วิธีการตัดต่อก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่จับมาวางแล้วก็พิมพ์ข้อความพิมพ์ตัวอักษรใส่นะครับ หรือจะเลือกเป็นเทมเพลตก็ได้นะครับ เอาอีกสักนิดนึง เนี่ยครับ ผมเล่นมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ edit ได้นะครับ เราสามารถที่จะ เลือก ไอตัว animation ได้นะครับ สมมติผมเลือกอันนี้แล้วกันหมุนมาเลย เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยครับมันก็จะหมุนขึ้นมานะครับ แล้วก็ เราสามารถ edit ได้นะครับ จะเปลี่ยนตรงไหน ตรงนี้ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้วิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มา บันทึกนะครับ เห็นลูกศรชี้ขึ้นไหมครับ ให้กด แล้ว ตรงนี้ก็ ตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เลือกเป็น แมนนวลนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ หลังจากนั้นก็กด Export ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อ Export เสร็จ มันก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพ แล้วก็วิดีโอในเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดต่อโปรแกรมวิดีโอ สำหรับการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม VN นะครับ ก็ เอาคลิปไปลงบน TikTok ได้เลยนะครับ ให้เลือกเป็น 16:9 นะครับ เพื่อจะได้ลง TikTok เป็นแนวตั้งนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ